พี่เป็นยืนเสียงดังอยู่แล้ว
เริ่มแล้วครับ
พี่ต้องใช้ไมโครโฟนอยู่ตรงนี้ อย่าใช้หูฟัง
อ๋อ โอเค ก็สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่าน
ครับ
ท่านผู้ชมนะคะ วันนี้เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เรามาทำหน้าที่ให้ความเห็นเรื่องการตรากฎหมาย สภาองค์กรของผู้บริโภคนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็มากันหลายท่านนะคะ เชิญแนะนำตัวค่ะ
สุภัทราค่ะ
บุญยืนค่ะ
ยุพดีค่ะ
โสพลครับผม
ค่ะ วันนี้ก็มีการประชุมผ่านไปสองชั่วโมงกว่านะคะ มีก้าวหน้าอะไรบ้างเดี๋ยวเราก็จะมอบหมายให้คุณโสพลเนี่ยนะคะ เป็นผู้รายงานค่ะ
อ่าครับผม
เชิญค่ะ
ครับโดยสรุปในวันนี้นะครับมีสองเรื่องหลักๆนะครับที่ได้มีการพิจารณาในที่ประชุมของสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาชุดพิเศษนะครับโดยมีอาจารย์มีชัยฤชุพันธ์เป็นประธานนะครับในการพิจารณาเนี่ยหลักๆสองเรื่องก็คือเรื่องที่หนึ่งเรื่องของอำนาจหน้าที่ของสภาองค์กรของผู้บริโภคนะครับซึ่งมีการเพิ่มเติมบทบาทหน้าที่ที่สำคัญในหลายเรื่องนะครับอาทิเช่นเรื่องแรกเรื่องของ การที่มีอำนาจในการ ดำเนิน ดำเนินการสนับสนุนการไกล่เกลี่ยประนีประนอมให้กับผู้บริโภคและก็องค์กรผู้บริโภคนะครับอย่างเช่นอาอาจจะเป็นเรื่องของการทำหลักสูตรในการเป็นผู้ประนอมหรือว่าหลักสูตรในการไกล่เกลี่ยเพื่อให้องค์กรผู้บริโภคเนี่ยสามารถมีความรู้ในการช่วยผู้บริโภคในการไกล่เกลี่ยเจรจาเรื่องร้องเรียนได้นะครับแล้วก็
เท่าทันกระบวนการไกล่เกลี่ย
อ่าครับผมรวมถึงอ่าถ้าเกิดอ่าองค์กรของผู้บริโภคเนี่ยไกล่เกลี่ยแล้วไม่สำเร็จเนี่ยก็สามารถให้สภามาช่วยสนับสนุนในการไกล่เกลี่ยได้นะครับเพราะว่าสภาจะมีอำนาจมากกว่าเนื่องจากเป็นองค์กรที่เกิดจากการรวมตัวกันขององค์กรผู้บริโภคนะครับอีกส่วนนึงก็คือการดำเนินคดีแทนผู้บริโภค นะครับซึ่งในส่วนนี้เนี่ยเป็นส่วนสำคัญที่แสดงถึง ฐานะตัวแทนของผู้บริโภคด้วยนะครับในการดำเนินคดีคุ้มครองสิทธิให้ผู้บริโภคซึ่ง ในส่วนของ การดำเนินคดีเนี่ยก็มีรายละเอียดว่าองค์กรของผู้บริโภคเนี่ยมีการคุ้มครองสภาองค์กรของผู้บริโภคเนี่ยมีการคุ้มครองก็คือว่า จะไม่ถูกดำเนินเขาเรียกว่าอาจจะถูกฟ้องแต่ว่าจะมีการคุ้มครองว่าถ้าเกิดดำเนินการเพื่อประโยชน์โดยสุจริตเนี่ยก็จะไม่มีความผิดตามกฎหมายนะครับผมอีกส่วนหนึ่งก็คือว่า เรื่องของการเป็นผู้เสียหายนะครับเนื่องเนื่องจากว่าทุกวันนี้เนี่ยการเป็นผู้เสียหายในการฟ้องคดีเนี่ยมีความสำคัญนะครับซึ่งก็มีการเขียนให้องค์กรสภาสภาองค์กรของผู้บริโภคเนี่ย เป็นผู้เสียหายทั้งทางแพ่งอาญาแล้วก็คดีปกครองในการดำเนินคดีแทนผู้บริโภคได้นะครับ แล้วก็มีอำนาจอื่นๆเช่นการจัดทำ งานศึกษาวิจัยข้อมูลนะครับเพื่อสนับสนุนการดำเนินงานคุ้มครองผู้บริโภคนะครับ เรื่องของการ จัด ในเรื่องของหน้าที่นะครับก็มีหน้าที่ในเรื่องของการจัดประชุมรับฟังความคิดเห็นประจำปีให้กับองค์กรผู้บริโภคแล้วก็ผู้บริโภคทั่วไปนะครับเพื่อประโยชน์ในการดำเนินงานของสภานะครับแล้วก็ในส่วนของสมาชิกของสภาองค์กรผู้บริโภคด้วยนะครับผม อันนี้ก็เป็นหลักๆในส่วนของอำนาจหน้าที่นะครับส่วนในอีกส่วนก็คือเรื่องสำคัญมากก็คือเรื่องของงบประมาณที่จะมาสนับสนุนสภาองค์กรของผู้บริโภคนะครับซึ่งก็มีการ จริงๆเนี่ยวันนี้เรามีสามเรื่องที่อยากจะให้เป็นหลักการในเรื่องของการได้รับเงินอุดหนุนตรงนี้นะครับก็คือคิดว่าอยากให้เป็นเงินอุดหนุนทั่วไปจากรัฐบาลโดยตรงนะครับแต่จากที่ประชุมเนี่ยก็มีความเห็นว่าในการรับโดยตรงเนี่ยน่าจะทำทำไม่ได้เลยนะครับซึ่งก็ต้องขอผ่านทางหน่วยงาน
ระเบียบไม่เอื้อ
ของรัฐ มีข้อจำกัดทางกฎหมายเกี่ยวกับวินัยการเงินการคลังนะครับซึ่งก็มีข้อเสนอให้รับผ่านทางสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับผมแต่ในอีกส่วนหนึ่งก็มีความเห็นที่อยากจะให้มีการรับผ่านทางสำนักปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับผมซึ่งก็จะมีข้อดีข้อเสียต่างๆที่ที่มีการให้ความเห็นในที่ประชุมนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือว่าแต่ในส่วนที่เขาเห็นด้วยก็คือเงินที่จะมาสนับสนุนองค์กรสภาองค์กรผู้บริโภคเนี่ยไม่เขาเรียกว่าถ้ามีเงินเหลือจากการใช้ในแต่ละปีเนี่ยก็ไม่ต้องส่งคืนกระทรวงการคลังนะครับหรือว่าคืนรัฐนั่นเองนะครับ ซึ่ง ก็เป็นหลักประกันในความเป็นอิสระในการใช้เงินส่วนหนึ่งของสภาองค์กรผู้บริโภคแล้วก็อีกอันหนึ่งที่อาจจะ ยังไม่ชัดเจนก็คือเรื่องหลักประกันนะครับของสภาองค์กรของผู้บริโภคว่าเนี่ยจะได้รับเงินต่อปีที่แน่นอนสม่ำเสมอเพียงพอที่มาทำงานเนี่ยได้มากน้อยแค่ไหนตรงนี้ยังไม่มีการวางเรื่องหลักประกันที่ยังชัดอย่างชัดเจนซึ่งเดี๋ยวในการประชุมครั้งถัดไปเนี่ยก็จะมีการคุยรายละเอียดในเรื่องนี้ด้วยครับ
ค่ะ
ครับเดี๋ยวท่านอื่นจะเพิ่มเติมนะครับ
ก็ คิดว่าอีกสักสองครั้งก็น่าจะเอ่อใกล้จะรู้ผลแล้วนะว่าบทสรุปของ
อ่าร่างกฎหมายน่าจะเสร็จ
กฎหมายนี้ หน้าตาจะออกมาเป็นยังไงค่ะ
อืม
เราก็ต้องอยู่กันด้วยความหวังเนาะคืออันไหนที่มันยังไม่ใช่ก็เถียงกันไปก่อน
ครับ
นะคะประเดี๋ยวใช่เราก็มีข้อสรุปร่วมกันเราก็บอกเลยว่าเราก็จะพยายามแสดงความคิดเห็นให้ได้กฎหมายที่มันเป็นประโยชน์ต่อผู้บริโภคมากที่สุดเท่าที่เราจะทำหน้าที่ของเราได้ค่ะ
ครับ
อาจารย์ยุพดี
ในใน ในในช่วงท้ายนะครับมีการ คุยกันเรื่องบทบาทหน้าที่
ตั้งคำถามเยอะ
ของสภาองค์กรผู้บริโภคกับสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับว่า
อืม
ทุกวันนี้เนี่ยบทบาทของสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ยกับการมีองค์กรใหม่คือสภาองค์กรผู้บริโภคตามมาตรา สี่สิบหกเนี่ยจะมีความซ้ำซ้อนกันไหมจะช่วยกันทำงานยังไงอันนี้ก็อยากจะให้ช่วยอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงครับ
อืม อืม เชิญค่ะ เชิญ ท่านใดเชิญค่ะอธิบายเพิ่มเติมหน่อย
จริง ๆ มันก็ไม่มีความซ้ำซ้อนคือ
อ่า
เข้าใจว่า เขาก็กังวลว่าเวลาที่เราจัดทำคำของงบประมาณนะคะ
อืม
ว่าแผนงานอะไรทั้งหลายเนี่ยมันจะไปซ้ำๆซ้อนๆกันอยู่ไหม
อืม
ซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องคิดแต่จริงๆวลีเด็ดของประธานในที่ประชุมคือคุณมีชัยฤชุพันธ์ก็พูดเองนะคะว่าระบบของราชการเนี่ยมันไม่เอื้อต่อการคุ้มครองผู้บริโภคนะคะ
อ่า
ซึ่ง ก็ก็ต้องดูกันต่อไปอะค่ะว่ามันจะเป็นแค่การสักแต่ให้มีองค์กรสภาองค์กรของผู้บริโภคแต่ว่าว่าอย่างที่เรารู้กันว่าถ้าเกิดมันไม่มีการสนับสนุนในงบประมาณก็ดีหรือเรื่องอื่นๆเนี่ยมันก็คงยากที่จะเติบโตและแข็ง
อืม
อืม
แรงได้ใช่ไหมคะมันก็แต่ยังไม่มีข้อสรุปนะคะก็ลองดูกันต่อไปว่าเอ่อเขาจะมีวิธี
อืม
คือคือเขาก็พยายามจะแนะนำนะคะว่าถ้าเขียนแบบนี้เขียนแบบนี้จะมีผลยังไงเราก็ฟังแล้วก็เอาไปคิดแต่อีกเรื่องนึงที่สำคัญแล้วก็คิดว่าเดี๋ยวครั้งต่อๆไปอาจจะได้หยิบยกขึ้นมานะคะเพราะว่าก็เพิ่งมาทราบคราวที่แล้วที่มีเรื่องว่าให้ต้องเข้าชื่อกันหนึ่งร้อยห้าสิบองค์กร
อ่าครับ
เพื่อจัดตั้งสภาองค์กรของผู้บริโภคแล้วก็เมื่อจัดตั้งไปแล้วเนี่ย สภาองค์กรของผู้บริโภคเนี่ยก็จะต้องคงรักษา
ร้อยห้าสิบไว้
จำนวนสมาชิกนะคะให้ได้ตามจำนวนนั้นเอาไว้ซึ่ง อ่านอย่างเงี้ยมันก็อาจจะไปมีผลว่า เมื่อไหร่ที่สมาชิกไม่ครบหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยมันก็จะไม่
ไม่มีสถานภาพ
ความเป็นสภาเอ่อความเป็นสภามันก็อาจจะหมดไปซึ่งอันนี้เราคงจะต้องไปแก้ว่า แรกเริ่มจัดตั้งหนึ่งร้อยห้าสิบองค์กรเนี่ยโอเคแต่ว่าเมื่อจัดตั้งไปแล้วเนี่ยมันมันเป็นไปได้ค่ะว่าจะมีล้มหายตายจากมีออกมีเข้ามีอะไรอย่างเงี้ยมัน
อืม อ่า
อืม
ควรจะเขียนในลักษณะว่าจะต้องให้มีสมาชิกคงอยู่ไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งอะไรแบบนี้นะ
อืม
อ่า
คะมันไม่ควรจะบอกว่าต้องรักษาหนึ่งร้อยห้าสิบเอาไว้ไม่มีหนึ่งร้อยห้าสิบแปลว่าสภาก็อาจจะไม่เกิดไม่มีต่อไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ต้องกลับกลับไปดู
คือถ้าตรงนี้เนี่ยถ้าเราไม่ดำเนินการสภาของเราจะเป็นประเภทเกิดยากตายง่าย ซึ่งอันนี้ก็คงจะต้องสู้รบปรบมือกันต่อไปนะคะวันนี้ก็คงจะเป็น
ใช่
อาจารย์มีอะไรคะ
อาจารย์อาจารย์ตู่เชิญเลย
น่าน่าจะมีประเด็นเรื่อง งบประมาณนะคะเพราะว่า
อืม
ในในร่างที่ท่านมีชัยยกร่างมาเนี่ยพยายามจะมองแหล่งของเงินที่มาใช้ในการบริหารจัดการเนี่ย
อืมอืมอืม
ก็คือ ที่ของพวกเรามองกันก็คือเงินจากสำนักเอ่อจากจากรัฐเงินอุดหนุน
จากรัฐ
อืม
จากภาครัฐ แต่ที่ใช่เป็นหลักในขณะที่ท่านท่านมีชัยมองว่าเงินอีกส่วนหนึ่งที่น่าจะได้มาคือเงินที่ช่วยที่หมายถึงว่าองค์องค์
เป็นหลักเนาะ ไปไปดำเนิน
สภาองค์กรผู้ของ
ไปช่วยเรื่อง
คดี
ผู้บริโภคเนี่ย
คดี
ไปช่วยดำเนินคดีแล้วชนะคดีก็จะเป็นเงินที่ผู้ประกอบการเนี่ยจะต้องเอ่อเขาเรียกอะไรจ่ายเป็นส่วน
จ่าย
ให้กับ
สนับสนุนองค์กรของผู้บริโภค
ค่า ค่าป่วยการค่าอะไรต่างๆเนาะค่าจัดการ
โดยให้ศาลสั่งเนาะเมื่อกี้บอกให้ศาลสั่งโดยที่ต้อง
ค่ะให้ศาลสั่ง ประมาณ
ไม่น้อยกว่า ยี่สิบ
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 ห้า
ไม่
ห้า
เปอร์เซ็นต์
อยู่ระหว่างยี่สิบห้า
เปอร์เซ็นต์
คือ
ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์
แต่ไม่เกินไม่เกิน
อ่า
คือตรงนี้
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ไม่เกินกึ่งหนึ่ง
มีถกเถียงกันเยอะซึ่งเราบอกว่าผู้บริโภคก็เป็นผู้เสียหายเราช่วยเขาแล้วเราไม่อยากไปเอาเงินของเขา
เรา ใช่เราเราไม่อยากหากิน
ซึ่งคุณมีชัยยืนยันว่าไม่เกี่ยวผู้เสียหายถ้าศาลตัดสินให้เขาได้ล้านเขาก็ได้ล้านหนึ่ง แล้ว
เป็นอีกส่วนหนึ่ง
ผู้ประกอบการต้องจ่ายให้สมมุติว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เขาต้องจ่ายให้เรา สองแสนห้าหมื่น ประมาณนี้โดยที่ไม่ไปกระทบเงินของ
ผู้เสียหาย
ผู้เสียหายค่ะ
แต่อันนี้ก็มีข้อควรระวังนะว่าวันนี้เราจะไปเกิดความบาดหมางกับทางกลุ่มเครือข่ายผู้ประกอบการหรือเปล่า
ผู้ประกอบการ ค่ะ
เพราะจริงๆเจตนาเราไม่ได้ต้องการจะเอาเงินนี้มาทำมาหากินเลี้ยงองค์กร
อืมอืม
นะคะเพียงแต่ว่าวันนี้มันก็เป็นแง่คิดอีกมุมหนึ่งว่าการได้เงินมาตรงนี้มันจะอาจเอามาใช้เพื่อประโยชน์ของการพัฒนาองค์กรตรงนี้แล้วก็เอาเงินไปทำงานเพื่อสร้างความเข้มแข็งขององค์กรผู้บริโภคหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องเป็นเรื่องที่จะต้องคิดกันต่อค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
นี่เป็นเรื่องมองต่างมุมชัดเจนนะ
ใช่
ค่ะ
เราคิดว่ารัฐเป็นหน้าที่รัฐที่ต้องสนับสนุนงบประมาณเป็นหลัก
ใช่ ใช่
นะแต่ว่าฝ่ายของผู้ร่างกฎหมายบอก
ใช่
อ่า
ว่าไม่ได้เป็นไปไม่ได้เป็นไปได้ยากมากเพราะนั้น
บอกว่าเป็นไปได้ยาก ที่รัฐจะมา support
รัฐเนี่ยคาดหวังไม่ได้เลยว่าจะได้กี่บาทอาจจะได้เท่าไหร่นะสามแสนเพื่อเอามาแค่จัดประชุมกันเท่านั้นเองอะไรเงี้ยนะคะ
อืม ทุนประเดิมทุนประเดิม อ่า
ฟังแล้วก็ห่อห่อเหี่ยวเหี่ยว
ห่อเหี่ยว ก็เลยนั่งกลับมานั่งคิดว่าเอ๊ะหรือเราจะต้องทำมาหากินจริงๆ
อืม
<laughs> ป่าพูดเล่นนะคะ
ค่ะก็พบกันคราวหน้าเนาะ
ครับ
นัดอีกครั้งหนึ่งศุกร์หน้ายี่สิบสี่นะคะ
พุธหน้าครับ
ไม่ใช่พุธ
ไอ้พุธ
ยี่สิบสี่
พุธหน้าพุธหน้า
พุธหน้าค่ะยี่สิบสี่ค่ะ
ตุลาคมเวลาบ่ายสองโมงที่สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกานะครับผม
ถ้ามีอะไรคืบหน้าก็จะมาไลฟ์ให้ฟังต่อนะคะคือเรื่องนี้เราไม่มีปิดบังค่ะเรารู้อะไรผู้บริโภครู้อย่างนั้นเหมือนเราเลยค่ะ
โอเค
อ่าครับผม
ค่ะ
บ๊ายบาย
ค่ะ
ค่ะ
ติดตามนะ
สวัสดี
สวัสดี
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ร่วมแชร์ได้นะครับผมครับ